สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับนายโอนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูด ถึงวิธีการ ทำในลักษณะของอักษรพิมพ์ดีดนะครับ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ผมจะทำในลักษณะของ สอง เวอร์ชันนะครับ ก็คือเวอร์ชันที่ สิบเจ็ด แล้วก็เวอร์ชัน สิบแปด VegasPro สิบแปด ว่ามันมีวิธีการหรือความแตกต่างในการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ เนื่องจากว่ามันเคยผมเคยทำคลิปเกี่ยวกรณีอักษรพิมพ์ดีดเนี่ยนานมาละ แต่ว่าอันนั้นก็คือแบบงูปลานะครับ ซึ่งเขาเรียกเทคนิคในการใช้งานโปรแกรมเนี่ย ตอนนั้นก็พูดง่ายว่าไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ แล้วก็เขาเรียกวิวัฒนาการของโปรแกรมเนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนไป มากพอสมควรนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับให้เราตั้งค่าโปรเจกต์อะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มาในส่วนของอ่า Media Generator นะครับผมในส่วนของแท็บนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าในนี้คืออ่า VegasPro สิบเจ็ด เนาะ ก็จะมีตัวเลือก ให้พอสมควรนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกในส่วนของ Pro Type อ่า Trailer นะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกในส่วนของ เอ็ม ที ลากลงไปเลยนะครับ อันนี้คือความยาวที่ทางโปรแกรมเขากำหนดมาให้เนี่ยมันจะประมาณ สิบ วิ นะครับผมโอเค เมื่อเราลากลงมาแล้วเนี่ยจะเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันก็จะมีในส่วนของ Video Media Generator นะครับ ในส่วนของอ่า Pro Type Trailer เนี่ย Property Dialog Box มันขึ้นมานะครับ พอเราคลิกลงมาเนี่ยหน้าต่างมันแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ วิธีการที่เราจะ พิมพ์ข้อความลงไปเนี่ยนะครับ มันก็จะมี อยู่ด้วยกัน สอง วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับก็ให้คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ ตัวอักษรมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับผม โอเค อีกวิธีหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราต้องการให้อักษรมันแสดงตรงไหนของหน้าจอ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับผม โอเค สมมติว่าอันนี้ผมพิมพ์ไปอ่าเป็นว่า typing effect Sony Vegas นะครับผม พอเราคลิกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม อี เอส ซี นะครับ เพื่อเป็นการยกเลิกในการพิมพ์ข้อความว่าวิธีการที่เราจะปรับเปลี่ยน ข้อความนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ สมมติว่าผมจะต้องการเปลี่ยนฟอนต์เราก็สามารถ มาคุมแล้วก็เลือกฟอนต์ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ ส่วนวิธีการปรับขยาย font size ก็เลือกตรงจุดนี้นะครับ ส่วนสไตล์ก็จะว่าจะเอาสีอะไรอะไรยังไงต่างๆ ตรงนี้ผมไม่พูดถึงนะ ก็ขอไปแบบเร็วๆนิดนึงแล้วกันนะครับ ส่วนของ Open Tile นี้ก็ไม่พูดถึงเนาะ มันก็จะเป็นเรื่องของการจัด property อะไรต่างๆ โอเค นะครับ พอเราพิมพ์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กด อี เอส ซี นะครับ มันจะเกิดหน้าตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการที่จะปรับขนาด โดยที่ไม่เข้าไปที่ font size ก็สามารถเอาเมาส์มาคลิกตรงจุดไข่ปลาเนี่ย แล้วก็ลาก นะครับ ได้เลยนะครับปุ๊บ พอลากเสร็จแล้วก็ มาย้ายตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เมื่อเรากด play ดูนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมันยังไม่มีอะไรเลยนะครับผม โอเค อธิบายต่อมานะครับ ก็คือในส่วนของ Tab Effect ก็เราก็สามารถใส่ Glow ให้เขาได้นะครับ ใส่เป็น Gaussian Blur ให้เขาได้ Drop Shadow ให้เขาได้ อันนี้ผมไม่พูดถึงเนาะ ก็มาพูดในส่วนของ Tab Layer เลยนะครับผม อันนี้คือเราจะเริ่มสร้างเอฟเฟกให้เขาละนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยวิธีการของอ่า VegasPro เนี่ยมันก็จะมีด้วยกันหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่อันนี้เป็นวิธีการที่เราเราสามารถคีย์แล้วก็กำหนดมันได้นะครับ โดยการทำในลักษณะของ keyframe นะครับ ให้เรามาดูในส่วนของอยู่ สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือในส่วนของ selection เนี่ยนะครับ แต่ผมยังไม่พูดถึงเนาะ มาดูในส่วนของ selection tile ก่อน ตรงนี้ถ้าเกิดมีการติ๊กไปที่ line นะครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกที่ character อ่า มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมให้ดูกันอ่าในส่วนของ line ก่อนนะ ปุ๊บ เวลาที่เราเลื่อนมานะครับ เพื่อนๆจะสังเกตป่ะ มันเป็นลักษณะของ fade แต่ถ้ามาเป็นที่ word มันจะเป็นลักษณะของคำนะครับ จะหายไปทีละคำอ่า ปุ๊บ แต่ถ้ามันเป็นในส่วนของ character มันจะเป็นที่ตัวอักษรละ อันนี้แหละนะครับที่เราจะทำเป็นในลักษณะของเป็นอักษรพิมพ์ดีด แต่เพื่อนๆสังเกตว่าพอเราเลื่อนเนี่ย มันจะมีลักษณะของการ fade นะครับ fade selection ให้เราติ๊กออกเลย เราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการให้มันแบบเรียกกระด้างกระด้างเหมือนอักษรพิมพ์ดีดอ่านะครับ อันดับต่อมานะครับก็ให้เรามาคลิกที่ตรงจุดนี้นะครับทำเพื่อที่จะทำเป็นอ่าลักษณะของ automatic นะครับ ก็คือในส่วนของ animation มันเอง ก็พอคลิกปุ๊บเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีในส่วนของ selection มา ก็จะมีในส่วนของซ้ายกับขวานะครับ อันนี้เราเป็นคนไทยเนาะ มันก็ต้องมาจากขวาไปซ้าย แล้วก็เพื่อเป็นการงงไม่งงนะครับ คลิกที่ซ้ายออกเลย อันดับต่อมานะครับ ให้มาที่ในส่วนของ selection เพื่อนๆจะสังเกตว่าเราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้นะครับ บางทีมันคลิกคลิกลำบากเนาะ ก็ให้มาที่ตรงนี้อ่าตรงจุดไข่ปลาเนี่ยนะครับ แล้วลากมันลงมาได้เลย จะง่ายกว่านะครับผม โอเค เมื่อเราคลิกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าผมต้องการให้มันใช้เวลาสัก สอง วินาทีนะครับ เราก็คลิกตรงอ่าแท็บไอ้ key cursor เนี่ยมาที่ สอง วินาทีนะครับ แล้วคลิกอ่าคลิกขวาหนึ่งทีปุ๊บนะครับเอ่อโทษครับ double click หนึ่งที ก็จะเจอจุดนะครับขึ้นมา หนึ่ง จุด ให้เราก็ลากขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ แล้วเราก็ลองดูมากด play ดูอ่านะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตว่ามันมันช้าไปก็สามารถเลือก keyframe ได้ โอเค อันนี้เราก็พอเสร็จแล้วเราก็หา sound ที่เป็นลักษณะของ sound tapping effect เนี่ยมาใส่ มันก็จะเป็นเสียงพิมพ์ดีดก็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 อะไรก็ว่ากันไปเนาะ โอเคนะครับ อันนี้คือวิธีในส่วนของที่เป็นเวอร์ชันตั้งแต่ สิบแปด ลงมานะครับ พอเราสังเกตได้ว่าพอเรากำหนด animation มันนะครับ ตรงจุดนี้ปุ๊บเสร็จแล้ว หลังจากนี้นะครับ ถ้ามันก็เรียกไทม์ไลน์ของตัวแรงมันยังอยู่เนี่ย มันก็ยังโชว์ตรงนี้ต่อนะครับผม โอเค คราวนี้เรามาดูในส่วนของเวอร์ชัน สิบแปด กันนะครับ ที่เขาเพิ่มเข้ามา ผมมองว่าการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเวอร์ชันสิบแปด นะครับ ก็มาที่เหมือนเดิมครับ Media อ่ามาที่แท็บ Media Generator นะครับผม ก็มาเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าตรงจุดเนี้ยนะครับ ที่เลือกเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ อ่าเปิด สิบเจ็ด ให้ดูก่อนปุ๊บเพื่อนๆนะ สิบเจ็ด จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ส่วน สิบแปด ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าในส่วนของอ่า Pro Tile อ่า Tiler เนี่ยตรงเนี้ยมันหายไปเลยนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่า Tiler and Text ตรงนี้ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษผิดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ในส่วนของที่เป็นในลักษณะของพอเราคลิกเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าพอเมาส์ไปวางนะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้ดูว่าเป็นแบบรูปแบบไหน ซึ่งตรงจุดนี้จริงๆแล้วเนี่ยเอาจริงๆนะ มันก็คือในส่วนของอ่าโปรเนี่ยนะครับ Pro Tile Tiler ตรงนี้มันเป็นคือการสร้างเข้ามาแล้วนะครับ แต่ของเวอร์ชันสิบแปด เนี่ย แทนที่เราจะต้องไปนั่งคีย์ ที อัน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  นะครับ ก็เลยทำเป็นรูปแบบมาให้เลย มันมันก็มีข้อดีและข้อเสียนะ ข้อเสียคือเราไม่สามารถกำหนดนอกกรอบได้นะครับ ส่วนของเวอร์ชันสิบเจ็ด เราสามารถกำหนดนอกกรอบได้ว่าเราเราต้องการให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ถามผมนะ จริงๆแล้วในส่วนของการทำเทคจริงๆครับเราต้องการคำว่าสำเร็จรูปมากกว่านะครับ <laughs> ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอพอมันเป็นอย่างนี้เข้ามานะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาเมาส์ไปวางดูได้ แต่คราวนี้เราจะทำในลักษณะของ tapping นะครับ ก็คือลักษณะของอักษรพิมพ์ดีด มันก็คือในส่วนของ title เนี่ยนะครับ ศูนย์สี่ พอเราคลิกปุ๊บเราก็วางมาเลยนะครับ คราวนี้เราก็กำหนดเขาเรียก duration ให้เขาก็คืออัตราความยาวนะครับ ซึ่งอันนี้เมื่อกี้เราทำอยู่ที่ประมาณ ปื๊ด หนึ่งวิ อ่า ประมาณหนึ่งวิ หนึ่งวิ ประมาณหนึ่งวินะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ แล้วก็กำหนด ตรงนี้ให้เขา นิดหนึ่ง ก็เป็นสัก หนึ่งวิยี่สิบ อ่าหนึ่งวิสักหนึ่งวิสิบ โอเคปุ๊บ พอเราสังเกตปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมา ให้มันได้ในตราส่วนที่เรากำหนด แล้วก็คลิกตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการให้มันกำหนดขึ้นไป ผมก็พิมพ์ข้อความเดิมมาแหละ นะครับ แล้วลองกด play ดู อ่า สังเกตไหมครับ เราไม่ต้องไปกำหนดจุด keyframe เลย มันก็มาเป็นลักษณะของอักษรพิมพ์ดีดให้เรา นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้พอเราคลิกอย่างนี้ปุ๊บ พอมันหมดหนึ่งวิแล้วมันหายไปเลย วิธีการเราจะให้มันคงอยู่ค้างอยู่ทำยังไงนะครับ วิธีการนี้ง่ายที่สุดเลยก็คือการ duplicate มันตรงนี้มันขึ้นมานะครับ โดยการกด Control ค้างไว้แล้วลากขึ้นมา แล้วต่อเลยนะครับ ตรงนี้มันจะถามว่าเป็น new copy ไหมหรือเป็น refer จาก original ให้เราเป็นที่ new copy แล้วคลิกที่โอเคนะครับ ตรงนี้พอเรามาดูในส่วนของ Project Media มันก็จะขึ้นมาเป็น อ่าเดี๋ยวผมขอลดของเก่านิดนึง มันก็จะเป็นในส่วนของอันใหม่ขึ้นมาให้เรานะครับผม แล้วก็คลิก อ่าตรงนี้หนึ่งทีนะครับ ตรงนี้ในส่วนของ Animation เนี่ยเราก็คลิกเลือกมาเป็นที่ done มันซะ ก็คือไม่ให้มันแสดงผลอะไร เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคลิก play นะครับ อักษรมันก็ยังค้างอยู่ จะให้มันยาวขนาดไหนเราก็ลากมันไปซะ อ่า นะครับผม วิธีการเวลาที่เราทำเสร็จแล้วเราต้องการเลื่อน เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนตำแหน่งจะทำยังไงนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่า มันก็ทำคล้ายๆกัน แต่เวลาที่เราทำลักษณะเนี้ย นะครับ ให้เรา อ่า ก็เรียกอะไร ใช้ในส่วนของ Track Motion เข้ามาช่วยดีกว่า นะครับ มันก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นในการเรื่องของการ ปรับตำแหน่งว่าจะให้มันอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต คัด keyframe ก่อน โอเค คราวนี้เราก็ลองดูกัน อ่า นะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการที่ทำในลักษณะของอักษรพิมพ์ดีดด้วย Sony Vegas Pro นะครับ แบบ ง่ายๆ หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ อ่า ก็นะครับ ก็จริงๆ ก็หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ก็ผมตอนแรกผมจะทำ อันนี้คือผมสอนเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพูดทิ้งท้ายไว้นิดนึง ตอนแรกผมจะทำคลิปในลักษณะของการพูดถึง new ฟังก์ชันในส่วนของ VegasPro สิบแปด ในส่วนของ Title and Text เนี่ยแหละ ก็คือโอ้โหมันเพิ่มเข้ามาเยอะมากเลย ซึ่งมันทำให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆเนี่ย มันไม่มีเนาะ มันจะก็จะเป็นมีแค่อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่มัน เราก็ไม่ค่อยได้ใช้งานมันนะเอาจริงๆนะ มันเป็นเหมือนอะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานมันเลยแหละ พอมาเป็นเวอร์ชันในส่วนของ สิบแปด เนี่ย บางอย่างเนี่ย ถ้าเราเห็นใน After Effects นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน มันก็ผมมองว่ามันทำมันก็สามารถทำงานให้เราทำงานง่ายยิ่งขึ้นนะ อย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวขอปรับตำแหน่งมานิดนึง เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็มองว่าเออมันก็โอเคนะ คือให้เราทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่ต้องมานั่ง อ่าเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนพิมพ์กำหนด keyframe หรืออะไรต่างๆเนี่ย แค่เราเข้าใจในเรื่องของหลักการเนี่ย มันก็จบละ แล้วซึ่งมันในเวอร์ชันสิบแปด มันก็มีเลือกให้ค่อนข้าง มากพอสมควรเลยนะ ผมมอง อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำงาน มันก็ทำให้เราทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น นะครับผมก็อันนี้ก็ฝากไว้เป็นเทคนิคนะครับง่ายๆ ให้เพื่อนๆสามารถนำไปใช้งานได้นะครับผม ถ้าอย่างไรก็ฝากติดตามผลงานใน MvNineO นะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยวิธีการ การทำอย่างไรก็สามารถ มาเข้ามาสอบถามได้ในผมรู้ผมก็จะพยายามตอบคำถามให้นะครับ อันไหนไม่รู้เนี่ย ก็พยายามค้นหาข้อมูลแล้วก็นำมาตอบให้อีกทีหนึ่ง ถ้าอย่างไรก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ